สวัสดีครับ ว่าไงบ้างครับ ฮัลโหล นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเราได้ยินเมื่อไร นึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอเธอคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกันวันนี้จะเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินระวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ วันในความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ ก็เจอก็เจอผิดผิดเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินละวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป ทำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ คงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ฝั่งซ้ายเป็นจังใดเนาะ ฝั่งขวาว่าไงวะ อ้าวแล้วข้างหลังนะครับ
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างเท่าไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจก็เป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ทุกในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ทุกในใจ
เย้ ไม่โอเคทุกคนไหมครับทาง control ครับ มีเสียงใครน่าเป็นห่วงไหมครับ
รู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงตัวเอง วางได้ยินวะ เต็มนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเต็ม
ครับ
เบียร์ครับ วี สิบแปด ครับ เบียร์ครับ
ยังไงนะฮะ
เออพี่ต้อมไม่ได้ยินครับ ขออีกทีครับ
เบียร์ครับ วี สิบแปด ครับ
ไม่เป็นคำใช่ไหมฮะ
หนึ่ง สอง
เพลงนี้ฮะเป็นเป็นเพลงที่สนุกมากๆเลย ให้โดดกันทั้งฮอลเลยนะ อยู่ทั้งบ้านกระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ย คำต้องกระชับกว่านี้นิดนึงสนุกวัยรุ่นสุดๆไม่มีอะไรผิดถูกมันอย่างเดียวอ่าเข้าใหม่ โดดแล้วก็ของเบียร์ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกตีกลองไปด้วยทุกคน ตีกลองหรือจะดีดกีตาร์ทำท่าดีดกีตาร์ทำท่าดีดเบสมันจะช่วยเรื่องจังหวะ และทำให้เสียงพุ่งไปข้างหน้าด้วย ตอนนี้เอาคำร้องให้ชัดกว่าเดิมอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ สั้นยาวดีแล้วน้ำหนักดีแล้วแต่ว่าคำมันยังนัวๆอยู่ คำต้องชัดกว่านี้นิดนึง นะนะลองอีกทีเนาะคุณนิวครับ
เด็กๆครับ เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวเฟรม เดี๋ยวเพิ่มแป๊บหนึ่งตอนช่วงฮุกแรกอ่ะมันดูนิ่งไปมันเราอยู่เวทีนั้นมากไปให้ให้ออกมา ใช้ฮุกสองฮุกสองจบประมาณฮุกสองอ่ะตัวเองเดินขึ้นมา ได้ไหม ฮุกสอง
เอ่อ
ที่หนูจะอยู่นิ่งตรงข้างหน้าเนี้ย
ปรึกษาเรื่องเรื่อง พี เอ นิดนึงครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจปรึกษา Data ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ทำมาเนี่ยลายที่เป็น string แบบกีตาร์พวกนี้ครับมันมามันมาเยอะกว่านี้หรือเปล่าครับ
ปกติวิ่งโซโล่ใช่ไหม
อ่าวิ่งก่อนโซโล่ช่วง
คือฟังเหมือนใน original มันน่าจะเยอะกว่านี้มันจะมันสำหรับเพลงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตามเบียร์มา อ่าตามแล้วบานออกแล้วสองคนก็วิ่งบานออก
อ๋อครับครับผมงั้นงั้นอาจจะขอลาย string ที่เป็นกีตาร์เยอะขึ้นหน่อยนะครับ ครับผมสำหรับ พี เอ นะครับ
ใช่ตอนฮุกสอง
ครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็วิ่งออกมาเราก็วิ่งทางนู้น
เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเร็วขึ้นท่อนหนึ่ง
วิ่งมารวมตรงนี้
ไม่วิ่งกระจายเหมือนเดิมเลยแต่วิ่งจังคิวอะเร็วขึ้น
แล้วพอหลังจากนั้นมันจะมีโซโล่ยาวๆเลยครับ แสดงว่าก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็แบบ
เล่นกับ
เล่นไปเออ
จะวิ่งกลับไป band
แล้วตอนตอนท้ายอ่ะตอนท้ายวิ่งกลับไปหน้า band ก็ยังได้เพราะมันต้องวิ่งเพลงมันต้องวิ่ง
ตอนจบ
ใช่สมมติว่าพอพอโซโล่โซโล่เสร็จแล้วเสร็จแล้วร้องเสร็จแล้วท่อนสุดท้ายอ่ะก็วิ่งกลับไปแล้วก็ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อันนั้นได้
ตัวด้วยเขาด่า
ผู้หญิงวิ่งผ่านกลางได้อ่าผู้หญิงก็วิ่งกลับตรงกลางได้ แล้วก็ไปจบตรงหน้าตรงหน้ามอนิเตอร์ที่วิ่งอ่ะพักจบตรงนั้นดีกว่า
จบตรงกลาง
ใกล้มอนิเตอร์
ได้ แล้วถ้างั้นเบียร์เบียร์วิ่งนำก่อนวิ่งกลับ วิ่งกลับ
คนแต่วิ่งอ้อมได้เจอกันมันมันสนุกได้มันพลาดได้อ่าวิ่งได้ ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่มีเล่นพลาดได้เพราะเบียร์เบียร์ถนัดอยู่แล้วเบียร์อาจจะกักกัก
ไม่เพราะผมเห็นเพื่อนเพื่อนไม่เพื่อนไม่เพื่อนไม่เต็ม
เล่นตามแน่เล่นตามแน่ มีท่า มีท่าเราแล้วยูกิก็มีท่าประจำตัวเองอยู่แล้ว
สนุกแล้วเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวนิวบอกนิวก็ได้ถ้าถ้างงมองนิวเดี๋ยว
แบบว่าได้เยอะที่เดินเข้าไปใกล้ๆ
เฟรมตามตามเพื่อนนะครับ ปรับ blocking นิดนึงอ่าอ่าฮุกสองนะ
อ่ะลองดูเอาตั้งแต่ออกเลย เอาแบบเต็มๆเลยนะ ไม่ต้องกักนะ
เอ่อระหว่างนี้ทีมทีมทีม stage ครับ เดี๋ยวรบกวนมาพี่รถครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพวกคิว soft นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรบกวนมามาจดตรงนี้นิดนึงนะครับ
แล้วพี่ก็เลยเริ่ม
อ่ะพร้อมครับ น้องๆพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
สวัสดีครับ ว่ายังไงบ้างครับ เป็นจังไดเนาะครับ นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังชุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เธอเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้จะเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป จำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ชุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจแต่เธอก็เจอผิดผิดผิดเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแค่อย่างน้อยฉันก็เชื่อใจ ที่เคยมีเธอ มันไม่เคยขี้เกียจเดินวันเวลาจะไม่ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ว่าจะเป็นคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ฝั่งนี้เป็นไง ขวาว่าไงบ้าง
ขอเสียงหน่อย
แล้วข้างหลังล่ะครับ ไม่ไม่เอง ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานยังยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ
Yeah! โทษ
งง <laughs> blocking
มันไหมมันไหม
มันครับ
จังหวะเฟรมดีแล้วที่ไปเล่นกับคนตรงนี้นะดีแล้วของเต๋าไม่ต้องจะเหยียบก็เหยียบไปเลย นะ เบียร์ตีกลองได้อีกเลื้อยได้อีกมันได้อีกนะ สาวๆโอเคแล้วดีมากน่ารัก
ค่ะ
ตอนตอนตอนหลังอ่ะพอวิ่งกลับมามันต้องประมาณเนี้ย
โอเควิ่งกลับมาคืออยู่ position